สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมเลยนะครับ มีเทคนิคดีกว่านะเป็นสาเหตุที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงว่าอะไรนะครับ ชิ้นเดียวสามารถส่งผลเสียหายให้กับเครื่องยนต์เราได้เยอะเลยนะ เรามีรุ่นนี้เลยครับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะ มาเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าอะไหล่ชิ้นเดียวเนี่ยมันส่งผลเสียหายให้กับเครื่องยนต์เราได้ยังไงนะครับ สาเหตุมันก็คือไอ้คันนี้มีปัญหาเนี่ยได้รื้อเครื่องยนต์ออกมาหมดเลยนะครับ ได้คว้านลูกสูบแหวนใหม่นะครับ ก็รื้อออกมาหมดนะครับ ความเสียหายก็คือน้ำมันเครื่อง มันไม่ขึ้นมาหล่อลื่นใช่ไหมลูกสูบแหวนก็เป็นรอยหมดนะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ยมันก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะ รถคันนี้นะผมบอกก่อนว่าลูกค้าเนี่ยเขาทำหมดเงินไปเยอะแล้วทำไปประมาณสักสองครั้งละหมดเงินไปหลายพันด้วยงั้นเถอะนะแต่ละครั้งแล้วมันก็ใช้ได้ไม่นาน ได้ประมาณครั้งละประมาณ สามถึงสี่ เดือน เครื่องยนต์ก็จะเริ่มดังนะมีเสียงดังแรงมากนะครับรถขี่ได้นะแต่เสียงดังแรงมาก ทีนี้เราก็มาลื้อดูนะครับ ก็มาเช็คพวกโซ่ราวลิ้นนะมันใช้ไม่ได้นะตัวนี้จะเป็นตัวกดนะครับ ตัวยางกดโซ่ มันจะมียางกดโซ่อยู่ตรงนี้นะรื้อออกไปแล้วไว้ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้มีปัญหานะครับ ก็คือยางตัวนี้แตกใช่ไหมยางกดโซ่แตก อันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วนะ เป็นของเกรดธรรมดานะครับ พวกนี้ใช่หมดเลย เกรดธรรมดา ทีเนี้ยยางพวกนี้มันแตก แตกปุ๊บเศษพวกนี้มันก็เข้าไปในนี้นะ พอดีพอดีล้างออกไปแล้วนะครับ แล้วเศษก็พอดี <laughs> ลืมมาทิ้งเอาทิ้งไปแล้ว เศษเยอะมากนะครับ แตกไปกองอยู่ตรงเนี้ยในแข้งเยอะเลย ปัญหาที่เราเจอนะครับ สาเหตุหลักเลยนะ ที่อยากจะบอกนี่คือเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้นะ ส่งผลเสียหายเยอะนะครับ ถ้าเราไม่ได้เช็คนะ เชื่อไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นไปหล่อลื่นนะครับ ชิ้นส่วนที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ลูกสูบแหวนใช่ไหมแคมกระเดื่องวาล์วนะครับ พวกโซ่ราวลิ้นนะอะไรพวกเนี้ยมีผลหมดถ้าเกิดว่าน้ำปั๊มตัวนี้ไม่ทำงาน จะส่งผลทำให้มีปัญหาแบบนี้เลย ก็คือน้ำมันเครื่องไม่มีขึ้นไปหล่อลื่น เครื่องยนต์ก็จะเสียหายนะครับ นี่ลูกสูบแหวนใช้ไม่ได้อ่ะพวกโซ่ราวลิ้นยางกิ้งโซ่นะกระเดื่องวาล์วมีปัญหาหมดนะครับ เราจะได้ซ่อมเสียเงินเยอะ แค่อะไหล่ชิ้นเดียวคือตัวนี้ ไอ้คันนี้ตัวนี้เปลี่ยนแล้วนี่ไงตัวเปลี่ยนเปลี่ยนออกมาแล้ว ตัวนี้ให้เราดูด้วยนะครับ มันจะส่งผลเสียหายเยอะเลย ถ้าเกิดเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่อง มันรูดนะ เหมือนสเตอร์รูดนั่นแหละครับ อาการเดียวกันเลยกับสเตอร์นะ แต่ตัวเนี้ยมันสำคัญมากกว่า นะจำไว้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้วิชานะได้ความรู้ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ อะไหล่นะครับชิ้นเดียวนะส่งผลต่อความเสียหายของเครื่องยนต์มากเลยนะฉะนั้นให้เราเช็คด้วยนะครับ ว่าตัวเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องส่งผลเสียหายเยอะนะ ระวังกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ